ปักใต้จุดเทียนส่องธรรมนะครับ ครับทำถูกต้องและตามหลักก็คือ เราจะต้องจุดเทียนส่องธรรมเสร็จแล้วก็ พระสงฆ์พระธรรมกถึกท่านก็จะขึ้นสู่ธรรมาสน์ของท่านเองนะครับเป็นการ นิมนต์ท่าน จุดเทียนส่องธรรม ครับต่อไปทุกท่านขอเชิญทุกท่านนะครับเมื่อพระสงฆ์เหมือนท่านเจ้าวาดขึ้นสู่ธรรมาสน์เสร็จเราจะได้ อาราธนาธรรมนะโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ พี่พรปิดไอ้ ดนตรีด้วยนะครับที่ ปิดสต็อปไว้เฉยครับ นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับอาราธนา ธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับโดยทำนองสารพันยะนะครับ พร้อมเพรียงกันนะครับอ่ะนั่งที่ครับพี่ โอเคครับพร้อมกันนะครับพระมหาจโลกา ธิปติสหัมปติ กานันชาลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติ ทาสันตา ปราชักขชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยจายังกาเมสุกามสุขันนิกานุโยโคทุโข อนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยทุกโข อนาริโยอนัตถสันหิโตติ ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในวิสาขปุณณมีกถา พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญา ของคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพมาทำบุญในวันนี้ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เรามาทำบุญเพื่อจะถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ในวันนี้ <coughs> นั่งฟังสบายๆนะโยมนะ นั่งสบายไม่ต้อง อะไรมากไม่ต้องประนมมือไม่ต้องอะไรนั่งสบาย ปล่อยใจให้โล่งๆให้ว่างๆ ถ้าเราปล่อยใจให้ว่าง ใจให้ว่างสงบ เหมือนกับเราเหมือนกับ วันไหนเราไม่ได้ทำงานยกตัวอย่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันสบายๆ เราปล่อยวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเราก็รู้สึกว่า สบายไปอย่างนั้นเนี่ยเรานั่งไปฟังไปต่อไปถ้าเรา ใจไม่สงบใจไม่สบายเราฟังไปก็ เหมือนกับวุ่นวายในใจของเราแต่เราก็ ไม่มีสติพอที่จะ เข้าใจ ธรรมะใน หรือว่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละอันนี้ก็ในวันนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนาใน วิสาขปุณณมีคาถา ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามสมควรแก่เวลา <coughs> วันนี้ก็เป็นวันวิสาขะ พระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติของเรา แนวทางประพฤติปฏิบัติของเรา เริ่มแรกที่ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าสิ่งสองอย่างที่ไม่ควรจะเสพเลยไม่ควรจะใกล้เลย ก็หนึ่ง กามก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ห้าอย่างนี้เรียกว่า กามสุขานิกานุโยค พระพุทธเจ้าบอกว่า มันไม่ควรประกอบนะ ประกอบจนเกินไปก็ทำให้เราติดอยู่ในนั้น ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ไอ้นี้ก็ ของเราอันนี้ก็ของเราทุกอย่าง ทุกอย่างก็เลยติดอยู่ในนั้นไปไหนไม่ได้นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ห้ามไม่ให้เราติดอยู่ในนั้น ข้อที่สองการทรมานตนให้ลำบาก ทรมานตนให้ลำบากก็คือ ทรมานตนนั่นเอง เห็นไหมพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์ ประพฤติทุกขกิริยา นั่งจากจะเป็นพุทธเจ้า เริ่มแรกก็ กดพระทนด้วยพระทน เอาลิ้น กัดฟัน กดพระทนด้วยพระทนกัดฟัน จนจะทำอะไรไม่ได้คือการทรมานเพื่อจะให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ครั้งที่สองมันยังไม่ได้บรรลุก็ระเบิดที่สองกดพระเชียวหาด้วยพระตาลุ ก็เอาลิ้นนี่แหละ เอาลิ้นนี่แหละ กดเพดานกดอยู่อย่างนั้นแหละ กดทำไมพยายามเพื่อจะ ให้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำยังไงก็ไม่ได้บรรลุสักที พอที่สามก็คือไม่บรรลุเปลี่ยนใหม่ ไม่จะเอาแบบใหม่ ลองอดอาหารดูอดอาหาร แล้วก็อดอาหารไปเรื่อยๆจนส่วนกายสู้ผอมเหลือแต่กระดูก เห็นไหมโยม ท่านใดที่เคยไปประเทศอินเดียเนี่ยก็จะเห็นมันจะมีอยู่ ตรงที่ บำเพ็ญทุกขกิริยาเข้าไปดู เหลือแต่กระดูกนั่นแหละก็คือพระพุทธเจ้าพูดว่า มันไม่ดีเลย มันทำให้ตนลำบากนี่ก็ไม่ดีเลย อย่างเช่น เรา ทรมานตนยังไงก็ไม่บรรลุพระองค์ก็เลย หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต ทำใจให้สบายทางสายกลางนั่นเอง ทางสายกลางก็คือ ทำยังไงให้มันเป็น อะไรคือสายกลาง สายกลางนี่ก็คือแบบ ไปแบบ สบายสบาย ไม่ทุกข์ร้อนไม่อะไรต่างๆปล่อยวางทุกอย่าง เมื่อจิตมันสว่างมันสงบ มันก็จะสบายโดยปกติธรรมดานี่นะ จิตของเรานี่ ธรรมดานี่ มันจะ วุ่นวายคิดอยู่ตลอดเวลาไปโน่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา เหมือนกับ มีนิทาน ธรรมบทอยู่เรื่องหนึ่ง ก็ธรรมบทอยู่เรื่องหนึ่ง พระ อุปัชฌาย์กับพระภิกษุก็คือพระภาคิเนยยะลักขิต ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็พระหลานชายอีกรูปคนหนึ่งรูปหนึ่งเรียกว่าสังฆลักขิต สังฆลักขิต วันหนึ่ง พระ สังฆลักขิตนี่ ได้ผ้า เป็นเรื่องหนึ่งก็นั่งอุปถากอาจารย์อยู่เรื่อยไป ได้ผ้าใหม่มา เอามาถวายพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์บอกว่า เอาไปใช้เลยไม่อยากไม่เอาหรอกเธอเอาไว้ใช้เลย ก็คิดว่าคิดไปต่างๆจิตนี่คิดไปต่างๆนานา พระอุปัชฌาย์นี่ไม่รักเราไม่ สงสารเราไม่เอ็นดูเราแล้ว เราจะอยู่ทำไม เราจะสึกดีกว่า ตั้งใจนั่งคิดไปโน่นเลย คิดไปคิดไปเรื่อยแล้วก็เอา พัดก้านตาลแบบ ก้านตาลเห็นไหมโยมเอาก้านตาลแล้วก็พัดอุปชาไปให้เย็นเย็นอากาศเย็นไปไล่ยุงไล่อะไรต่างๆด้วย นั่งไปพิจารณาไป นั่งไปเรื่อยพัดไปพัดมา จิตใจก็คิดไปอีกเรื่อยๆโอ้อุปชานี่ไม่รักเราไม่ เอ็นดูเราแล้วรู้สึกไป ก็เลยก็เรียกว่า งั้นเราก็จะเอาผ้าใหม่ ผ้าที่เราได้มานี่ไปขาย ให้ได้คงจะได้อยู่จาก2 กหาปณะ เมื่อได้เงินมาแล้ว ก็จะเลี้ยงตัวเองบ้างก็จะเอาไปซื้อโค ซื้อวัวมา ซื้อวัวมา จากคู่หนึ่ง ธรรมดาว่าวัวมาอยู่ด้วยกันเขา เวลาเรามาเลี้ยงแล้วเขา โตขึ้นมาผสมพันธุ์กันแล้วก็ได้ออกลูกออกหลานมา ออกลูกออกหลานมาเป็น มีลูกออกมา เราก็จะขายส่วนหนึ่งบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็จะเรียดนมไปขายบ้าง เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็คิดไปเรื่อยเปื่อยไปจิตใจนี่ทำนองนี้แหละ คิดไปเรื่อยๆก็พัดมือนี่ก็พัด พระอุปัชฌาย์ไปเรื่อย จิตก็คิดไปเรื่อยนั่นคือธรรมชาติของจิตนะ ธรรมชาติของจิตคิดไปเรื่อย พอเราขายได้เงินแล้ว ก็จะ อยู่คนเดียวนี่โอ้มันลำบาก เราก็จะพอมีเงินใช้บ้างแล้วก็จะไปหา ภรรยามาจากคนหนึ่งเพื่อจะมาหุงข้าวปลาอาหารให้กินให้ทานให้อยู่สบายไปหน่อย ก็ พอได้ภรรยามาแล้วก็ธรรมดาอยู่ ว่าการที่คนมีภรรยาสามีก็ต้องมีบุตร พอ เราอยู่ได้ไปมีบุตรออกมาแล้วก็ พอบุตรเติบโตขึ้นมาแล้วก็จะพา ภรรยาพาเมีย พาภรรยาพาลูกนี่ไปเยี่ยมบ้านเกิดเดิม พาไปเยี่ยมบ้านเกิดเดิม พอพาไปเรื่อยๆพอคิดไปคิดเรื่อยเปื่อยไปแหละ คิดเรื่อยพาไปเยี่ยมบ้านเกิดเดิมทีนี้เราก็จะได้ เช่าเกวียนเล่มหนึ่งใหญ่ๆมาก็จะพาไปให้ภรรยากับลูกนั่งบนเกวียนแล้ว ก็เดินขับไปเรื่อยๆจะไปเยี่ยมบ้าน จะไปเยี่ยมบ้าน พอไปเยี่ยมพอไปถึงกลางทางนี่ ภรรยาก็เผลอยังไงก็ไม่รู้ ภรรยาก็เผลอยังไงไม่รู้ทำลูกนี่หล่นลงไป ใต้เกวียน พอได้เห็นอย่างนั้นก็ เอา ก็ด่าภรรยาว่าไม่ดูลูกให้ยังไงดีให้ดีอะไรเงี้ย ก็จะพยายามจะเอาไอ้ พัดเอาไม้ตีหัวภรรยานี่3 ครั้ง ตีไปตีมาในขณะที่ตีไปเนี่ยพอเอามือผือ พัดใบตาลนี่พัดหัวอุปัชฌาย์ก็ไป3 ที อุปัชฌาย์ก็รู้ว่าโอ้ในคิดไปเรื่อยเปื่อยแล้ว อุปัชฌาย์เป็นพระปาคิเนยสังฆรักขิตนี่เป็นพระอรหันต์ก็รู้จิตว่าคิดว่าหลานชายพระภิกษุหลานชายนี่คิดอะไรอยู่ก็อย่างลักษณะนั้น พอ พัดไปอย่างนั้นก็ พอ ก็เลยถามว่าทำอะไรแล้วสังฆรักขิต พอเอาพัดก้านตาลตีหัวพระอุปัชฌาย์ นึกว่าตีสานึกว่าตีภรรยา พอนึกได้โอ้ อุปัชฌาย์ของเรานี่ อุปัชฌาย์นี่รู้ทันเราหมดแล้วรู้ความชั่วความคิดชั่วของเราหมดแล้ว เราก็จะ โอ้เราอยู่ไม่ได้แล้วก็จะหนีไปนี่ก็คือลักษณะของจิต มันจะคิดไปเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นเนี่ยทีนี้ถ้าทำยังไงถ้าเราก็จะทำพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ให้เรานี่พยายามคุมจิตให้มันอยู่กับ คุมจิตให้อยู่กับที่ สมมติว่าเราทำอะไรเรานั่งสมาธินี่ ให้มันกำหนดอยู่ในปัจจุบันหรือว่าเดินจงกรม เดินจงกรมนี่ให้ไปเดินไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าเดิน วันสองวันครึ่งเดือนเดือนหนึ่งมันไม่ใช่นะเดินจนว่ามันชินนะ โยมเคยเดินหรือเปล่าไม่รู้เดินจนมันชินจนว่า มันได้ เดินไปนี่ จนว่ามันชินมันกำหนดรู้ทันจนเดินไปรู้ทันว่าเราเดิน เราก้าวเราอะไรไป ลักษณะนี้ก็นี่ก็คือ การฝึกจิต นั่งสมาธิก็เหมือนกันเดินจงกรมก็เหมือนกันเดินไปเรื่อยๆ เดินไปจนกำหนดรู้ว่า เราเดินเรานั่งเราย่างเรายกไม่ใช่ว่า นานๆทีนะ ไม่ใช่ว่านานๆทีจะมานั่งว่า มีงานมีบุญทีหนึ่งแล้วก็มานั่งทีหนึ่ง โยมก็จะคอยแต่มา ปีนี้เมื่อไหร่เนาะจะมีการปฏิบัติธรรมประจำปี คอยแต่จะเอาเป็นปีแล้วจะมามันไม่ใช่อย่างนั้น ต้องทุกวันทุกวันฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมา จนจิตมันคุ้นเคยจนว่า มันสนุกมันอยู่กับที่มันอยู่กับอะไรนั่นแหละนั่นแหละ คือการปฏิบัติ ที่เราที่จะได้ เป็นสมาธิจริงๆไม่ใช่ว่าอยู่นานๆที่จะมาปฏิบัติทีหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้น ฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมามันก็จิตก็จะอยู่ประจำ นี่ก็คือการฝึก งั้นเรา ลองทำดู นี่ก็คือวิธีการ ฝึกสมาธิ ฝึกจิตให้อยู่กับที่นะเมื่อจิตอยู่กับที่แล้ว เราก็จะ ไต่ตรองดูว่าตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้นะธรรมะนิดเดียวอย่างพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า กามสุขัลลิกานุโยค อย่าคุกคีจนเกินไป กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ อย่าทรมานตนจนเกินไปนี่ก็คือลักษณะนี้ นี่ก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ แล้วก็ต่อไปพระองค์ก็ตรัสไว้ว่า ได้บรรลุเป็นอริยสัจคำว่าอริยสัจนี้ก็คือมันไม่มีอะไรหรอกมี ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย วันนี้ก็เลยเป็น ทุกข์ ชาติทุกข์ ชาติทุกข์นี่ก็คือ การเกิด การเกิดนี่เกิดก็เป็นทุกข์ อยู่ยิ่งญาติโยมที่เคยเป็นแม่เป็นแม่มาแล้วนี่วันนี้วันแม่ด้วย ว่าวันแม่ด้วยโยมที่เคยเป็นแม่ด้วย เวลา สัตว์ที่จะลงมาจุติ ลงมาปฏิสนธิในท้องของมารดา พอเริ่มลงมาปุ๊บก็ มีความทุกข์แล้ว พอมาอยู่ในท้องของมารดานี่ เหนือกระเพาะปัสสาวะขึ้นมา เหนือ พอไออาหารขึ้นมาอย่างนี้พอโตขึ้นมาหน่อย แม่พอแม่เนี่ยจะลุกจะเดินจะเหินยังไงกินข้าวร้อนๆเข้าไป กินน้ำร้อนเข้าไปก็ไปลวกไป ทำให้มันร้อน ลูกก็พลิกไปพลิกมายันแต่หนีไม่ได้ นี่ก็คือลักษณะ เวลาบางทีแม่ก็ ทานพวกอาหารของเปรี้ยวบ้างของเค็มบ้างก็โดนไปพลิกอยู่ในนั้นแหละนี่ก็เป็นทุกข์การเป็นทุกข์ อยู่ไปไหนจะพลิกไปทางไหนก็ไม่ได้ บางทีแม่นี่พอโตขึ้นมาหน่อย โตขึ้นมาเรื่อยสัก5 เดือน6 เดือนสัก7 เดือน8 เดือน ก่อนที่จะคลอดออกมา แม่บางท่านก็ไม่ระวังพอจะลุกก็ลุกขึ้นทันทีเลยทำให้กระทบกระเทือนกับ ลูกที่อยู่ในท้อง พอลบไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้องทนเจ็บทนปวดอยู่นั่นแหละ นี่คือลักษณะนั้น นี่ก็คือ ชาติทุกข์ การเกิดก็เป็นทุกข์พอทุกข์พอลงมาปุ๊บ พอถึงพอใกล้พอคลอดออกมา พอคลอดออกมาก็ เวลาคลอดออกมานี่ ก็เป็นทุกข์อีก บางทีคน พอคลอดออกมาปุ๊บพยาบาลหรือว่าใครเอาไปจับเอาผ้ามาเช็ด เพราะว่าไอ้คน หนังมันอ่อนๆเนี่ยเราผ้าไปเช็ดไปถูมันจะเจ็บแสบขนาดไหนก็คิดดูขนาดนั้นเนี่ยนี่คือลักษณะของนี่ก็เป็นทุกข์เหมือนกันพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ว่าเกิดนี่เป็นทุกข์นะ พอโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นพอโตขึ้นมาหน่อย เข้าโรงเรียนเข้าอะไรก็ทุกข์มีแต่ทุกข์ทุกนั้นเลยนี่คือวิธีการคือเมื่อเป็นทุกข์คือชาติทุกข์ พอชาติทุกข์ เวลา ต่อมาก็ ชาติชรา อย่างเรานี่ อาตมามาเป็น10 วันแล้วยังไม่หายง่วงเลย ยังไม่หายง่วงเดินก็ปวดหลังปวดขาไปหมดเลยนี่ก็คือชราเขาเรียกว่าชรา ชราคือปวดทุกลุกก็โอยนั่งก็โอยอาตมาก็นึกถึงว่า เวลามันมีบทสวดอยู่บทหนึ่งว่า ลุกก็โอยนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรอะไรทำนองนั้นนะ ว่าไปลุกก็โอยนั่งก็โอย นี่ก็คือชรา ฟันนี่ก็ จะเคี้ยวอะไรนี่ก็ต้องระวังแม้นิดหน่อย วันหนึ่ง เมื่อสัก10 ปีมาแล้วล่ะ อาตมาก็ แต่ก่อนเป็นเหล็กใช่ไหมเคี้ยวมะขามเนี่ยคั่วดีๆแล้วก็มาเคี้ยวปึ๊กปึ๊ก วันหนึ่งโยมเอามะขามมาถวาย ก็กินไอ้อันเสร็จเหลือแต่เม็ดมันก็ลองมาคั่วแล้วจะเคี้ยวได้ไหมพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บคั่วเสร็จแล้วพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บฟันแตกครึ่งเลย โอ้นี่ก็คือนั่งไปโอ้นี่ชรานะครับ ในลักษณะนั้นแหละ ทุกวันนี้ก็เลย ไปหาหมอใหม่หมอก็ ทีแรกหมอก็ตัดครึ่งเอามาต่อให้ พอที่ไปที่สองโอ้ มันรากมันไม่ดีแล้วถอนทิ้งเลยตอนนี้ก็เลยนี่ยิ่งเป็นทุกข์ใหญ่เข้าไปนี่คือลักษณะของทุกข์ ชราผมนี่ก็งอกแล้ว ขาวไปหมดแล้ว นั่นคือเรื่องหลังก็โกงแล้วก็อะไรตัวนี้ก็คือชรา ชาติชรา มรณะ อีกต่อไปเราก็ ถึงไม่นานก็จะต้องตายแล้ว นี่เป็นธรรมชาติของไอ้ อริยสัจทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้กำหนดรู้นะ ให้กำหนดรู้คำว่ากำหนดรู้ก็คือ รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายนี่ มันเป็นธรรมชาติอย่างนี้ เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะมันมีอยู่อย่างนี้แต่เท่าโลกเท่าอะไร เวลาให้เราพิจารณากำหนดรู้ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จากทุกข์เราก็จะข้ามทุกข์ไม่ได้ เราก็ ยกตัวอย่างเช่น เด็ก นี่ เวลาเขาเห็นไฟสีแดงๆนี้เขายังไม่รู้จักเลยพอเขาไปจับปุ๊บเขาไม่รู้ว่ามันร้อนก็ไปจับปุ๊บมันก็ไหม้มือร้อนฉันใดแล้วไฟฟ้าอย่างนี้ถ้าหรือผู้ใหญ่ก็เหมือนกันไฟฟ้า ถ้าหากว่า ไม่รู้ว่ามันมีไฟไปจับมันก็ดูดเอานี่ก็คือลักษณะของการไม่รู้แต่ถ้าเรารู้แล้วก็ไม่เป็นอะไร สมมติว่าเรารู้แล้วว่า เรารู้ว่าทุกนี้มันมีโทษนะมันร้อนนะ มันดูดนะ แล้วพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะผ่านมันไปได้นี่ก็คือทุกข์ ทีนี้ ที่สองก็คือสมุทัยสมุทัยคืออะไรสมุทัยก็คือตัวตัณหา ตัณหานี่ก็ ไปไหนไม่ได้ที่เราไปไหนไม่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ ความอยากกันเอง อยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมอารมณ์ อยากทุกอย่างอยากได้ทุกอย่างมีแล้วก็ไม่ยอมพอนี่ก็คือลักษณะของความอยากพระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหา ตัณหานี่แหละคือตัวสมุทัย เหตุของความทุกข์ ถ้าเราปล่อยวาง เราปล่อยวางเรารู้จักพอเมื่อไรสบายเลย สบายเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปล่อยวางแล้ว เราปล่อยวางเราวางทุกอย่างเราไม่อยากได้อะไรเลย เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่ใช่ ถ้าเราจะพูดไปว่ามันไม่ใช่ของเราแต่มันก็ไม่จริงแต่ว่ามันเป็นของเราอยู่ ถ้า เราคิดว่าเป็นของเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ของเราพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ อันนี้ก็คือตัวสมุทัยนี่ อยากจะเกิด สมุทัยนี้ก็คือ กามตัณหา อยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมอารมณ์ นี่ก็ลูกเรา ในนี้ก็พ่อเราแม่เราหลานเราไปไหนก็ไม่ได้นี่ก็คือตัวตัณหานั่นเอง ตัวกามตัณหา ภวตัณหาอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี้อยากจะเป็นทุกอย่างเลย ที่เขามีเขาเป็นเราก็อยากจะเป็น วิภวตัณหานี่ก็คือ คำว่าวิภวตัณหานี่ก็คือ ตัวถ้าเราจะพูดไปมากๆก็คือ กามจร กามาวจรก็คือ มนุษย์โลกนี้เอง มนุษย์ แล้วก็เทวดาชั้นจาตุมหาราช ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นสันดุสิต ปรมิมตมตี ปรปัสสมตีปรมินรสมตี แล้วก็6เทวดานี่6ชั้นรวมกับมนุษย์อีกเป็น7นี่ก็เรียกว่า กามเป็นกามาวจรอยู่ในกามตัณหานั่นเอง กามจรนั่นเอง ทีนี้ต่อไป วิภวตัณหานี่ก็คือตัวเป็นพรหมโลกไปเกิดแล้วไปเป็นพรหมไม่มีตัวตนไม่มีอะไรลักษณะนั้นนั่นก็คือเรียกว่าวิภวตัณหาอันนี้ก็คือส่วนของ ไอ้ สมุทัยนี่ตัวสมุทัยจริงๆ พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เราจะดับมันได้อย่างไรทุกข์ ดับตรงนี้ดับคือดับตัวตัณหานี่แหละ เหตุของเขา ดับตัวตัณหานี่แหละไม่อยาก ไม่ ไม่ติดอยู่ในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา สุดท้ายเมื่อเราไม่ติดอยู่เหตุที่เราไม่ติดผลสุดท้ายเราก็ดับทุกข์ได้นี่ก็คือ ส่วน นิโรธ นี่ก็คือ ตัว